ฉาวชู้ เขียนโดย อิสระ แอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สอง ฉากละคร ครับพี่รัน ได้ครับไม่มีปัญหา ผมปัดปลายนิ้วมือลงไปบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือส่วนตัว เมื่อพูดคุยตกลงกับพี่สาวถึงธุระสำคัญ ในค่ำคืนนี้ที่เราสองคนพี่น้องตกลงจะไปพบปะและร่วมมือกัน ลิน มีแฟนคลับเอาดอกไม้กับของขวัญแล้วก็ขนมของกินมาให้เยอะเลยนะ พี่ให้คนเอาไปใส่ในรถเรียบร้อยแล้ว พี่อาร์ตี้ ผู้จัดการสาวประเภทสองแสนสวยของผม เดินมาวางมือเชยคาง ส่งยิ้มให้อย่างใจดี ขอบคุณครับพี่อาร์ตี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปธุระให้พี่รันก่อน ผมฝากพี่อาร์ตี้เอาของทั้งหมดไปเก็บที่คอนโดของผมได้เลยนะครับ พี่อาร์ตี้เอากุญแจสำรองที่ผมไว้ให้ติดมาด้วยหรือเปล่าครับ พี่เอาติดกระเป๋าไว้ตลอด แล้วลินไม่กลับพร้อมพี่หรอ วันนี้คงไม่ได้ครับ ผมต้องไปหาพี่รันก่อน ไปทำธุระให้คุณรัน ธุระเรื่องอะไรแล้วจะกลับดึกหรือเปล่า ผู้จัดการคนสวยถามผมด้วยสีหน้าเป็นกังวลเล็กน้อย อาจเพราะพี่อาร์ตี้ต้องคอยดูแลผมให้อยู่ในกรอบที่วางเอาไว้ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ยิ่งเวลานี้ผมเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมาก การไปไหนมาไหนตามลำพัง จึงเป็นเรื่องที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ธุระและคุณครามนะครับ คิดว่าคงไม่ดึกมาก พี่อาร์ตี้ไม่ต้องรอผมก็ได้ครับ วันนี้เหนื่อยมากแล้ว พี่อาร์ตี้กลับไปพักเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็ระวังตัวด้วยล่ะ แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะ มีคิวถ่ายโฆษณาตอนสิบโมงเช้า ครับผม เดิมทีผมเป็นแค่วัยรุ่นธรรมดาทั่วไป ที่ไม่ค่อยมีคนสนใจหรือเป็นที่รู้จักมากนัก แต่หลังจากเช้าวันหนึ่ง ผมถูกพี่สาวลากลงมาจากเตียง เพื่อให้ขับรถไปส่งยังกองถ่ายละคร ในวันนั้นจึงได้มีโอกาสร่วมเป็นนักแสดงเอ็กซ์ตร้า ซึ่งมีบทพูดเพียงประโยคเดียว กับการสวมบทบาทเล่นเป็นคู่รักชายของดารารุ่นใหญ่คนหนึ่ง นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมก็มีโอกาสก้าวขาเข้าสู่วงการมายาอย่างเต็มตัว เพราะดันไปเข้าตาผู้จัดการละครหลายคน จึงทำให้ช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมา ชื่อของดารินกลายเป็นที่รู้จัก และโด่งดังในฐานะดวงดาวใหม่แห่งวงการซีรีส์วาย ซีรีส์วายไม่ต่างจากละครหลังข่าวทั่วไป เพียงแต่มันเป็นการนำเสนอถ่ายทอดมุมมองความรักระหว่างผู้ชายด้วยกันเอง ซึ่งในปัจจุบันนี้ผู้คนเริ่มเข้าใจ และกำลังช่วยกันรณรงค์ความเท่าเทียมของคู่รักเพศเดียวกันอย่างกว้างขวาง และเป็นสากลมากขึ้น แม้ว่าส่วนตัวของผมเองนั้นจะไม่ได้เข้าใกล้หรือเฉียดเข้าไปหาความรู้สึกชอบคนเพศเดียวกัน แต่ในเมื่อมันคือการทำงานและอีกอย่างนั้นพี่รันก็ย้ำนักหนาว่ามันเป็นแค่การแสดงไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงของเราคนดูส่วนใหญ่นั้นมีวุฒิภาวะสามารถแยกแยะได้และผมเองก็เชื่ออย่างนั้นผมจึงตกลงรับงานแสดงนี้ ดาริน พี่รันครับผมมาถึงคอนโดของคุณคลามแล้วนะครับพี่รันมาถึงหรือยัง ผมจอดรถอยู่ตรงบริเวณลานจอดของคอนโดมิเนียมหรูหราแห่งหนึ่ง สายตาแหงนเงยมองทะลุผ่านกระจกหน้ารถขึ้นไปยังส่วนของยอดตึกสูงในความมืดของยามดึก แสงไฟจากหน้าต่างห้องพักจำนวนไม่น้อยส่องสว่างสลับสับไปมาตัดกับท้องฟ้าสีเข้มเบื้องบน ดารัน ขอโทษทีนะลินพี่ยังถ่ายงานไม่เสร็จเลยรินรอพี่อยู่ที่นั่นก่อนนะเดี๋ยวพี่จะรีบตามไป ดาริน อย่างนั้นเหรอครับ ดารัน พอดีว่าต้องถ่ายซ่อมนะแต่ก็เหลืออีกแค่ซีนเดียวเท่านั้นแล้วนี่กินข้าวกินปลาหรือยัง พี่รันถามกลับมาน้ำเสียงนุ่มนวลอ่อนโยนกว่าทุกวัน ดาริน ไม่เป็นอะไรครับผมมีน้ำกับขนมติดรถมาด้วยพอดีแฟนคลับเอามาฝากเยอะเลยพี่อาร์ตี้เลยแบ่งเอาใส่ในรถไว้ให้นะครับแล้วนี่พี่รันอีกนานหรือเปล่าครับกว่าจะถ่ายงานเสร็จ ผมขมวดคิ้วก้มลงมองนาฬิกาบนข้อมือของตัวเองเพราะเวลานี้มันเกือบสามทุ่มแล้วถ้าพี่รันบอกว่ายังคงติดอยู่ที่กองถ่ายละครผมเดาว่าอย่างน้อยพี่รันคงจะมาถึงที่นัดหมายเลยเวลาเที่ยงคืนแน่ แล้วพรุ่งนี้ผมยังต้องมีงานไปถ่ายโฆษณาจึงไม่อยากนอนดึกมากนักเพราะไม่อยากตื่นมาขอบตาคล้ำให้พี่อาร์ตี้ผู้จัดการบ่นเพราะลายนั้นเข้มงวดกับรูปลักษณ์หน้าตาของผมมาก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเนี้ยบทุกระเบียบนิ้ว ดารัน ก็คงอีกพักใหญ่เอาอย่างนี้สิรินขึ้นไปรอพี่บนห้องของคุณครามก่อนก็ได้บอกเขาว่าพี่ให้มารอในห้องของเขาเขาคงไม่ว่าอะไรหรอก ดาริน จะดีเหรอครับพี่รันไหนพี่รันบอกว่าจะหย่ากันแล้วไม่ใช่เหรอ ผมเงยหน้าขึ้นไปมองยอดตึกสูงนั้นอีกครั้งหากเป็นเมื่อก่อนผมคงสะดวกใจในการพบหน้าไฮโซหนุ่มรูปหล่อคนนี้อยู่บ้าง หากแต่เวลานี้ผมรู้ว่าคุณครามกับพี่รันกำลังมีปัญหาถึงขั้นจะฟ้องหย่ากันและดูเหมือนความสัมพันธ์ของพี่สาวกับพี่เขยของผมนั้นไม่สู้ดีนัก แล้วผมจะต้องปั้นหน้าอย่างไรในการพบกันครั้งนี้ ดารัน ไม่เป็นไรขึ้นไปเถอะ ดาริน ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขึ้นไปรอพี่รันบนคอนโดก็แล้วกันนะครับแล้วก็พี่รันรีบตามมานะครับ ดารัน ได้สิเดี๋ยวพี่เสร็จงานทางนี้แล้วจะรีบตามไป ผมเปิดประตูเดินลงมาจากรถเก๋งยี่ห้อดังรุ่นใหม่ป้ายแดงซึ่งซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงในการเป็นนักแสดงของผม แล้วเดินตรงผ่านล็อบบี้ส่วนหน้าเข้าไปภายในลิฟต์สีทองตัวใหญ่ จุดหมายปลายทางนั้นอยู่ชั้นบนสุดของตึกสูงแห่งนี้ผมรู้ว่ามีสายตาของใครหลายคู่หลายคนมองตรงมายังผม อาจจะเพราะผมไม่ได้ปกปิดใบหน้าใส่หมวกสวมแมสปิดบังอำพรางและอีกอย่างซีรีส์ที่ผมแสดงมันก็ถูกเปิดค้างคาอยู่บนจอทีวีตรงข้างผนังอาคารอยู่ในขณะนี้ ผมเอื้อมมือออกไปกดปุ่มสีทองเล็กๆตรงบริเวณหน้าประตูเพื่อบอกให้คนที่อยู่ด้านในรู้ว่ากำลังมีแขกมาเยือนในยามค่ำ ไม่นานนักประตูบานใหญ่ก็ดีดตัวเปิดออกพร้อมกับชายหนุ่มร่างสูงใบหน้าหล่อเหลาราวกับเทพเจ้าปั้นยืนส่งยิ้มให้ผมจากด้านใน เสื้อคลุมอาบน้ำตัวใหญ่พันร่างซึ่งผมไม่ค่อยมั่นใจนักว่ามันเปลือยเปล่าหรือเปล่า เจ้าของห้องสวมสิ่งใดเอาไว้บ้างภายใต้เสื้อคลุมเพราะแผงอกสีขาวขึ้นร่องตามส่วนกล้ามเนื้อมัดใหญ่ มันไม่ได้ถูกเนื้อผ้าปิดไว้อย่างที่ควรจะเป็น อีกทั้งตรงกลางระหว่างขาสูงขึ้นไปจนถึงเกือบถึงเป้ากางเกงไม่มีเนื้อผ้าปกปิดจนหวาดเสียวว่ารอยแยกของชุดคลุมอาบน้ำมันจะตลบตะเลิดเปิดอ้าจนเผยสิ่งที่อยู่ภายในให้ผมเห็น เออ สวัสดีครับคุณคราม ผมกลืนน้ำลายลงคอแล้วดึงสายตาตัวเองขึ้นมาให้พ้นจากหว่างขาคู่หน้า มีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอดาริน คือพี่รันให้ผมมารอที่นี่นะครับ ดารันให้เธอมาหาฉันอย่างนั้นเหรอ ครับ ผมพยักหน้ารับช้าๆ ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาสิ เจ้าของห้องแค่ยิ้มน้อยๆแล้วขยับเท้าเดินถอยหลังเปิดช่องว่างระหว่างประตูรับผมเข้าไปด้านใน ผมเดินตามแผ่นหลังเรียบตึงของร่างสูงเข้ามาภายในห้องรับรอง แล้วนั่งลงบนโซฟาตัวใหญ่ ตรงหน้านั้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถูกตั้งวางทิ้งเอาไว้มีร่องรอยการดื่มผ่านไปบ้างแล้วบ้างบางส่วน บนหน้าจอทีวีขนาดใหญ่เกือบเท่าผนังห้องกำลังฉายซีรีส์เรื่องใหม่ซึ่งมีผมเป็นคนรับบทนายเอกของเรื่องฉากเด็ดตอนสำคัญของมันในซีนนั้นคือภาพของตัวผมเองกำลังจูบปากหวานดูดดื่มกับนักแสดงชายอีกคน ทำเอาผมกลืนน้ำลายแทบไม่ลงคอ ไม่ยักกะรู้เลยว่าเธอแสดงละครดีขนาดนี้ เจ้าของห้องเอ่ยปากชมพร้อมกับก้มลงเอื้อมมือไปยกแก้วเหล้ามาจรดริมฝีปาก ท่อนขาเปลือยตวัดขึ้นมาพาดไขว่ห้างอย่างสบายๆ ผมเลื่อนสายตาทิ้งท่อนขาขาวกลับไปมองหน้าจอทีวีใหญ่ตามเดิม ก็แค่การแสดงนะครับ ฉันเข้าใจว่ามันเป็นการแสดง เธอสวมบทบาทได้ดีจนฉันเองก็เกือบเชื่อ ดื่มหน่อยไหม แก้วเหล้าใบสวยถูกยื่นมาตรงหน้า ผมแค่ปลายตามองมันนิดหน่อย ก็จะเหลือบมองโทรศัพท์มือถือ แล้วนึกไปถึงพี่สาวซึ่งเป็นฝ่ายนัดหมายให้ผมมาที่นี่ แต่ดูจากเวลาตอนนี้ผ่านมาเกือบสามสิบนาทีแล้วพี่รันเงียบหายไม่ติดต่อมาเลย เอิมไม่เป็นไรครับ ทำไม หรือว่าเธอไม่ไว้ใจฉันอย่างนั้นเหรอ เปล่าครับ คือผมดื่มไม่เก่งนะครับ แล้วก็อีกอย่าง เดี๋ยวผมต้องขับรถกลับคอนโดด้วย ดึกดึกด่านมันเยอะนะครับ ผมกลับปฏิเสธอย่างสุภาพที่สุด ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ ถ้าดื่มแล้วเธอเมาหรือขับรถกลับไม่ไหว เธอจะนอนค้างที่นี่ก็ได้ นอนที่นี่อย่างนั้นเหรอครับ ทำไมล่ะ ก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่นา หรือว่าเธอกลัวอะไรอย่างนั้นเหรอ ดาริน คิ้วเข้มกระตุกสูงยกขึ้น พร้อมกับรอยยิ้ม ซึ่งทำให้ผมรู้สึกร้อนวูบวาบไปหมด ลมหายใจที่ผ่อนผ่านออกมาจากช่องอก รู้สึกมันวูบไหวแปลกๆ เอิม คือพอดีผมมีถ่ายโฆษณาพรุ่งนี้เช้านะ เอ่อ ไม่รบกวนคุณครามดีกว่าครับ ปากคอแห้งแล้ง ร้อนเผา จนผมต้องรอบกลืนน้ำลายลงคอ อย่างนั้นเหรอ โทษที ฉันลืมไปว่าตอนนี้เธอกลายเป็นดาราดังไปแล้ว ใบหน้าคมพยักพเยิดขึ้นไปยังหน้าจอทีวี ซึ่งเป็นฉากที่ผมกำลังเปลื้องผ้า แล้วเอนตัวลงนอนบนเตียง โดยมีนักแสดงคู่จิ้นทาบร่างลงมาพร้อมกับจูบหวานในฉากวิว เออ คุณครามครับ คือผมขอใช้ห้องน้ำหน่อยนะครับ ผมพรุดลุกขึ้นมาจากโซฟา แล้วเดินหลบมาเข้าห้องน้ำ เพราะรู้สึกเก้อกระดากเหลือเกิน กับการต้องอยู่กับคุณครามตามลำพัง ในสถานการณ์ที่ผมเหมือนไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ผมยืนมองภาพเงาตัวเองในกระจก แล้วสำรวจดูความเรียบร้อยของเสื้อผ้าหน้าผมตามนิสัยความเจ้าระเบียบรักสะอาด ใบหน้ายังคงรู้สึกร้อนวูบวาบใจสั่นวิววิวอยู่ไม่หาย เมื่อคาดคะเนว่าได้ทิ้งช่วงเวลาให้ผ่านไปนานมากพอ ที่ฉากเลิฟซีนเรทสิบแปดบวกของซีรีส์เรื่องดังนั้นจบลง แล้วจึงพาตัวเองออกมายังห้องรับรอง เพื่อนั่งลงตำแหน่งเดิม ดื่มอะไรสักหน่อยสิ ฉันว่าดารันคงต้องใช้เวลาอีกสักพัก กว่าจะมาถึงที่นี่ น้ำผลไม้คั้นสดแบบบรรจุกระป๋องแช่เย็น ถูกเลื่อนมาวางลงตรงหน้าแทนแก้วเหล้าใบเก่า ซึ่งถูกผมปฏิเสธไปเมื่อครู่ ขอบคุณครับ ผมเหลือบตามองเจ้าของห้องที่ยังคงไม่ยอมลุกไปใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย แล้วหยิบน้ำผลไม้นั้นขึ้นมาเปิด เพื่อเป็นการรักษามารยาท ดาริน เธอนึกยังไงถึงมาหาฉันคืนนี้ ดวงตาคมตวัดขวับขึ้นมามองหน้าของผม ก่อนที่เจ้าของห้องจะหันไปคว้าบุหรี่ซองสวยขึ้นมาจากโต๊ะ แล้วจุดสูบอย่างช้าๆ ผมไม่ได้มาหาคุณเพราะอยากมา แต่ผมมาเพราะพี่รันขอให้ผมมาเป็นเพื่อน เกี่ยวกับเรื่องหย่าของคุณกับพี่รันต่างหาก ผมเบี่ยงหน้าหันหลบควันสีเทานั้นไปอีกด้าน เพราะไม่ชอบกลิ่นฉุนของมัน <laughs> ดาริน เธอรู้จักพี่สาวของเธอดีแค่ไหน ดวงตาคมเป็นประกายฉายแววแปลกๆมองมายังผม ทำไมคุณครามถึงถามผมอย่างนี้ล่ะครับ ผมต้องรู้จักพี่รันดีอยู่แล้ว เพราะเราสองคนเป็นพี่น้องกัน เรารู้จักและโตมาด้วยกันตั้งแต่เกิด ถึงแม้จะไม่ค่อยสนิทกันมากนักก็เถอะ ดาริน ฉันจะบอกอะไรเธอให้ ตลอดชีวิตที่เธอรู้จักดารัน มันก็ไม่เท่ากับช่วงเวลาบนเตียงที่ฉันเรียนรู้ผู้หญิงคนนี้หรอก ดาริน เธอน่ะไว้ใจเขาง่ายเกินไป คุณพูดอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นเข้าใจเลย ควันสีเทาจางๆ ที่ลอยเคว้งพ้นผ่านริมฝีปากหนา บดบังใบหน้าคมที่เลือนลาง ผมรู้สึกคล้ายตัวเองเป็นโรคหอบหืดขึ้นมาอย่างฉับพลัน เพราะมันหายใจไม่ค่อยสะดวกนัก ความรู้สึกนึกคิดเริ่มเลือนหาย คล้ายคนกำลังใกล้จะหลับ หรืออาจจะกำลังตกอยู่ในห้วงฝันอันไม่ชัดเจน ผมได้ยินเสียงแหบพร่าของพี่เขยกระซิบอะไรเบาๆอยู่ข้างหู กลิ่นเหม็นเอียนคล้ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป่ารดลงมาบนใบหน้าและปลายจมูก ในขณะที่สมองของผมหนักอึ้งมากขึ้นทุกที เปลือกตาเหมือนมันหนักหนา หนักจนผมไม่อาจเปิดมันขึ้นมารับภาพใด นอกจากปิดมันไว้ และรับรู้ทุกอย่างผ่านส่วนประสาทสำคัญที่เหลืออยู่คือหู จมูก และผิวกาย ซึ่งรับรู้ได้ว่ามีใครบางคนกำลังค่อยๆปลดถอดเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มออกไปจากตัวผม พี่รัน ผมพยายามยื่นควานมือออกไปเพื่อต้องการหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเอง หยุดเรียกชื่อของคนอื่นได้แล้วดาริน พระเอกของเธอคืนนี้คือคราม ครางชื่อของฉันสิดาริน สวมบทบาทให้สมกับอาชีพนักแสดงของเธอหน่อย เสียงกระซิบนั้นเอ่ยขึ้น พร้อมกับรสจูบฝาดเฟื่อน เลื่อนลิ้นล้วงเข้ามาภายในโพรงปากของผม อย่าไม่เอา ครางชื่อของฉันสิดาริน เรียกชื่อฉันสิ เด็กดี เสียงกระซิบนั้นยังย้ำอยู่อย่างเดิม คุณคราม อย่างนั้นแหละเด็กดี ร้องให้ดังอีกหน่อย อ้าคุณคราม ผมไหวหัวไหล่หลบคมเขี้ยวของฟันคม ซึ่งคบลงมาบนไหล่เปลือย ดาริน คืนนี้คู่จิ้นของเธอคือฉัน ครางชื่อฉันสิ ครางออกมาดังๆ ฉันชอบฟังเสียงเธอ คุณคราม ผมพาดหัวทิ้งไว้บนไหล่สูง ความรู้สึกสุดท้ายคือ ร่างกายนั้นถูกทาบทับไว้ด้วยร่างใหญ่ทั้งหนาและหนัก กับเสียงคำรามหึมหำในลำคอ ดาริน เธอนี่หอมหวาน อร่อยกว่าที่ฉันคิด โอ้ย คุณคราม ผมเจ็บ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio